ดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ก็ดูนะ <laughs> ก็หลังจากน้ำลดนะผมที่ ที่ดูนะผมที่อ่าเป็นแบบขาวๆเนาะแบบแห้งๆนะผม จะเป็นน้ำที่ขึ้นนะผมขึ้นสูงนะผม ประมาณนี้นะครับผมควานก็พาน้องนะผมมาเล่นน้ำนะผม โดยที่ควานนะผม ก็ไม่ได้ใส่โซ่ใส่อะไรนะผมก็ปล่อยให้น้องเล่นนะครับ ก็มาดูนะครับ <laughs> น้องจะเป็นยังไงประมาณแบบไหนยังไงเนาะควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ เป็นได้แค่ควานนะผม นี่ ดู หายไปแล้วนะผมหายไปกับก้อนเมฆ <laughs> หายไปกับอะไร <coughs> เดี๋ยวมา มา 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 มาแล้วครับผม ก็มาด้วยกับ <laughs> ท่อนไม้นะผม น้ำลึกนะผมลึกประมาณท่วมเสาห้านะผมก็ประมาณนี้ผมเพราะว่า ควานจะรู้นะผมว่าเป็นที่แบบไหนยังไงประมาณไหนนะผม ก็ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของแม่ควานนะผม ที่ยาวไปถึงนู่นนะผมยาวไปถึงต้นไม้ใหญ่นะผม แต่ก็ <laughs> น้ำท่วมนะผม ที่ควานเคยถ่ายคลิปให้ดูตลอดนะครับดู แต่ แต่ละคลิปนะผมที่ควานพูดบอกนะผมเพราะว่าเป็น ของคุณแม่นะผมที่ของคุณแม่เนาะ ควานก็น้ำท่วมแล้วก็ แล้วก็ถ่ายเห็นอะไรนะผม เห็นแต่ต้นไม้นะผม ดูนะผมเสาห้าเรานะผม ลูกชายแม่แม่นะครับดูอ้อยนะผมทำอะไรเอ่ยคิดอะไรไม่ออกเสาห้า เพราะว่าจะไปอาบน้ำไปจับชาละวันที่ไหนยังไงก็ยังไม่รู้ ผมยังคิดไม่ออกนะผม ควันก็นี่ผม ดูควันนะผม ควันก็ ครึ่งท่อนหรือเปล่า สิบท่อน <laughs> ประมาณนี้นะผม เออ รับลงเออ ดูผมมุดน้ำเฮ้ย เออ เออ น้ำลึกนะผมเออ เออ ตรงนี้น้ำลึกจริงๆนะผม ลึกกว่าเสาห้านะผม น้องจะเอาขาหลังนะผมแบบยกล้อนะผม ยกล้อแบบ ตรงนี้เป็นเป็นกระแท ขนาด ภาษาไทยเขาเรียกอะไร ขนาดนะผมเออ เฮ้ย เฮ้ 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 ดูน้องจะเล่นนะผม ควานก็อยากจะให้ ได้ดูนะผมว่าถ้าควานขี่น้องจะเป็นยังไงนะผมถอยถอยมือถอย ถ้าควานขี่นะผมแต่ควานก็ไม่รู้เพราะว่า น้องกินดินนะผม กินดินนะผม เดี๋ยวควานจะให้ดูนะผมว่าน้องกินดินนะผมคุณแม่จ๋าเพราะว่าน้องรู้สึกว่าน้องจะ ถ้าถ้าเป็นอ่าตามภาษาของอ่า บ้านควานนะผมเขาเรียกไอไอไอเพาะนะผม คือน้องแบบถ่ายท้องเฉยๆนะผม จะกินดินเหนียวนะผม ดินที่น้องจะรู้เองนะผม แต่ภาษาไทยควานก็เขาเรียกภาษาอะไรเนาะควานก็ไม่รู้นะ โอ้ย ฮีฮี